สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนเพลง เอ่อช่องอ้อนอัจฉราชาแนลเนาะค่ะ ค่ะเมื่อนี้พี่อ้อนจะพามาเบิงทางเข้าบ้านทางเข้าสำนักงานทางเข้าสำนักงานอ่าบ้านพักหมอลำนามวิหคเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ ลาดยางลาดยางมืด <laughs> เมื่อจำนี่น้องนั่นเป็นคอนกรีตค่ะพี่น้องนี่ ทางทางเป็นคอนกรีตลาดยางมดเท่านั้นว่าหันทางดีดีพี่น้องเมื่อโควิดแล้วพี่น้องมาเยี่ยมมายามเนาะค่ะนี่คือทางเข้า ทางเข้า สำนักงานบ้านพักหมอลำนามวิหคนะคะตอนนี้ฝนตกค่ะตอนนี้พี่ออนกำลังเดินทางไปซ้อมไลฟ์สดกลุ่มปิดครั้งที่หกเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะบรรยากาศดีแห้ง ทงหน้าทงไฮอยู่ข้างๆทางเข้า เนาะค่ะ นี่ค่ะวันนี้ฝนตกฝนตกกะบรรยากาศดีค่ะ ปูปลาหอย เต่าหาลังมือขับรถผ่าน เต่ายางตัดหนา ยังเสียกะมีคิดเบิ่งพี่น้องระบบนิเวศดีขนาดใดเอานี่ค่ะฮอดแล้วเนี่ยค่ะนี่นี่นี่ยินดีต้อนรับสู่บ้าน ดอนแคนอันนี้คือปากทางเขาเนาะค่ะพี่น้องนี่ปากทางเขา สำนักงาน หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเนาะพี่น้อง ถนนดี ลูกน้องกะ มีหมองพักผ้าอาศัยมีอยู่มีกินกินอิ่มน้ำสำราญเนาะค่ะเลี้ยงดีหัวหน้านกพงศกรเลี้ยงดีกำลังสิฮอดแล้วค่ะพี่น้อง อันคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าพามาเบิงทางเข้าบ้าน สิได้สิได้เบิ่งคุ้นๆสิได้จำไว้ว่าเขาจังใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อากาศเย็นสบายค่ะฝนตก <laughs> กะเขาว่าพายุเข้าเนี่ยค่ะพ่อมาฮอด บางคนมาผิดไหมค่ะส่ง จี พี เอส มาผู้นั้นเลยออกไปก็มี อ่าบางคนก็ใช้วิธีจับ จุดว่าเราจะเลี้ยวไหนเข้าบ้านพัก หมอลำอ่า หน้ามีหกแล้วค่ะเนาะเนี่ยพี่น้องมีเห็นเห็นหอกระจายข่าวปะหอกระจายข่าวเนาะพี่น้องเลี้ยวแบบที่นี่เลี้ยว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 ขวาอันนี้อันนี้เลี้ยวเขาเนาะพี่น้องบางคนกะเขาพิษ บางคนเขาพิษมันก็เป็นทางเขานี่ซอกแซกนิดหน่อยแต่ว่าไปไม่ยากถ้าคนพื้นที่หรือว่าถ้าเช็คอินบางครั้งมันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อะค่ะ บ่ค่อยอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะนี่เลี้ยวเขาเลี้ยวขวาเขาพี่น้องเลี้ยวขวา ตรงมาเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ เข้ามาสู่ปากทางบ้านดอนแค้นแล้วตรงมา ตรงมาแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าตรงซ้ายมือมีหอกระจายข่าว <laughs> สังเกตนักสิกันเลยเอาไปนี่ ฮอดแยก ฮอดสามแยกพี่น้อง เนี่ยเลี้ยวซ้ายนี่เนาะพี่น้องเนาะเลี้ยวซ้าย บางครั้งอาจจะมีประโยชน์เด้ เลี้ยวซ้าย เนี่ยถ้าผู้ใดเขาเบิ่งคลิปนี่ คือ เป็นทางเข้าบ้านหัวหน้านกพงศกรธงหน้าพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วนานเห็นหลังคาแล้วเห็นหลังคาแล้ว เห็นบ่ค่ะ นี่นี่คือพื้นที่บ้านเพิ่นเนาะอันนี้นี่นี่นี่คือหลังคาสีขาวเป็นโดมโดมที่ใส่ซ้อมใส่ซ้อมหมอลำหรือว่าไลฟ์สดกลุ่มปิดนะพี่น้องเนาะ นี่ตอนนี้นะคะฝนตกแล้วก็ เอ่อ จะถึงแล้วจะถึงแล้วนะคะเนี่ยค่ะตรงเขามาเรื่อยๆเขามาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตอนนี้ทีมงานหัวหน้านกพงศกร วันนี้ได้ทำกำแพงทำประตูแล้วก็มีอ่าประตูประตูขึ้นมาแล้วพี่น้องมีหัวมีหยังขึ้นมาเห็นบ่ค่ะเห็นบ่เห็นบ่เนี่ยเพิ่นเฮ็ดเพื่อต้อนรับแฟนๆต้อนรับทุกผู้ทุกคนนะคะหัวหน้านกเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นหัวหน้าหัวหน้าหนุ่มยุคใหม่นะพี่น้องเอาแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลี้ยวขวาตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ ก่อสร้างเนาะค่ะกะหมอลำสองปีกว่าๆกะ โอ้โหพี่น้อง ยอมรับยอมรับใจเพิ่นเลยใจใหญ่อีหลีหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานหัวหน้านกพงศกรนี่คือบ้านพักบางคนก็อาจสิได้เห็นแล้วบรรยากาศบ้านพักจากพี่ๆน้องๆศิลปินหมอลำนามวิหคนะคะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาซ้อมนี่ทุกคนมาซ้อมมาแล้วเวลานี้แหละไม่มาสายหรอกวันเนี้ย <laughs> นี่นะคะนี่นะคะนี่นะคะนี่นี่คือพื้นที่หัวหน้านกวศิลาเทหมดเลยนะคะเอาฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้ว ฮอดแล้วบัดนี้กสิลงอันนี้อุบลสายันซาวนะคะก็คือเป็นเครื่องเสียงที่หมอลำนามวิหคใช้นะคะฮอดแล้วพี่น้อง กะแค่นี้เนาะค่ะไปซ้อมก่อนเพิ่นสิว่า <laughs> คนก็ว่าว่าดอกว่า <laughs> บ๊ายบาย